จากระบบของตำรวจอันนี้ก็พูดได้แบบจริงๆที่ว่า พวกเราที่อยู่ในสังคมก็พอจะรับรู้แล้วก็น่าจะเห็นด้วยกันส่วนหนึ่งนะคะเป็นส่วนใหญ่ว่าจริงๆอย่างผู้เสียหายคดีเรื่องของความรุนแรงทางเพศอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยค่ะนอกเหนือจากเรื่องของความอายจากการถูกสอนมานะคะว่าโอ้เป็นผู้หญิงมีเรื่องที่สังคมมองว่าเสียหายแม้ว่าเราจะเป็น
เอาขามา
ล่วงละเมิดแต่การล่วงละเมิดรู้สึกอาย
อยู่นี่ เจ็บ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 
นะคะ อันนี้ก็เป็นการสอนของสังคมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเราก็รู้อย่างกรณีที่เป็นข่าวอยู่ก็มีผู้เสียหายบางรายที่เคยเข้าแจ้งความใช่ไหมคะหรือกรณีอื่นๆก็ตามเนี่ยแต่ว่าคดีไม่คืบหน้านะคะ ไม่สามารถจะเอาผิดกับผู้กระทำได้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้ดิฉันมองว่ามันเป็นเรื่องของการที่ผู้เสียหายเองเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่ากระบวนการยุติธรรมระบบตำรวจของไทยเนี่ยจะเป็นที่พึ่งได้นะคะเขามีความลังเลในการที่จะเข้าไปแจ้งเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุที่เกิดขึ้นอย่างกรณีที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าผู้เสียหายเนี่ย รายแรกเนี่ยเข้าไปติดต่อทนาย ที่มีชื่อเสียงพอเป็นทนายที่มีชื่อเสียงก็ตามมาด้วยสื่อก็มีเรื่องของสื่อที่เป็นกระแสที่กดดันแล้วก็ขณะเดียวกันก็เปิดพื้นที่ให้ผู้เสียหายรายอื่นเนี่ยรู้ว่ามีการดำเนินคดีแล้วก็ทยอยกันเข้ามาให้ข้อมูลนะคะซึ่งอันเนี้ยมันด้านหนึ่งมันสะท้อนว่า จริงๆก็ดีที่มีทนายเอกชนที่เข้ามาช่วยเหลือแบบนี้แต่สะท้อนว่าเอ๊ะทำไมผู้เสียหายไม่ตรงดิ่งไปที่ตำรวจซึ่งควรจะเป็นผู้ที่เขาคิดว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เป็นผู้อำนวยความยุติธรรมเป็น
เก่งมาก
กระบวนการยุติธรรมอันนี้
เบียดเก่งมากเลย
ต้องคิดค่ะว่า
กินมาชูริก็ได้
ทำไมกระบวนการยุติธรรม ของไทยเราเนี่ย
บอกเบียดเก่งมากนะ
ไม่เป็นให้ไม่
รสหันเหลวนะ
เป็นที่พึ่งได้
รสหันเหลว
หายโดยเฉพาะ
กินมาชูริแทนนะ
ประเทศ ค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้า
มาชูริเรากระปุกเบล่มนี่ยังกินไม่หมดเนี่ย
คุณผู้ชมคะกระแสที่เกิดขึ้นในต่างประเทศก็มาระยะหนึ่งแล้วล่ะนะคะแล้วคนก็มองว่ามันเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ของคนที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
เก่งมาก
และมันจะสามารถ
เก่งมากเม็ดเก่งมาก เก่งจริงจริงเยอะ จริงจริงจริงเยอะ กินมาชูริก็ได้ นะ เดี๋ยวไม่เก่งตรงนี้ไม่ยอมกินเองนี่แหละ ถ้ากินเองจะเก่งมากเลยนะเบียด
ได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ